สวัสดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
คือฉันอยากจะพูดภาษาฝรั่งเศสอะค่ะ
Bien sûr, Ti. Commençons. Comment dit-on soit dit en français?
Je voudrais pratiquer la langue française avec toi.
C'est super! Pour dire soit dit en français, on dit bonjour. Répétons ensemble, bonjour.
Bonjour, comme ça?
Oui, c'est parfait. Tu as très bien prononcé. Maintenant, essayons une autre phrase. Que veux-tu apprendre d'autre?
Comment vas-tu?
Tu peux dire comment ça va pour demander how are you en français. Tu veux essayer?
Ah, comment ça va?
Très bien, c'est parfait, Ti. Tu progresses rapidement. Si quelqu'un te demande comment ça va, tu peux répondre ça va bien, merci ou pas mal, selon ton humeur.
Oui ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมถึงใช้ vous หรือใช้ tu
En français, vous est utilisé pour parler à plusieurs personnes ou pour montrer du respect. Tu est pour une personne qu'on connaît bien ou qui est de notre âge. C'est un peu comme en thaï avec les formes de politesse.
Ah, ok, merci. Je pense que je vais reviens après, d'accord?
D'accord, pas de problème. À bientôt, Ti. Bonne journée.
À bientôt, merci, bonne journée, au revoir.
Au revoir, Ti. À bientôt.
เป็นยังไงบ้างคะ คราวนี้เราหมดปัญหานะคะในเรื่องของการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศส เพราะว่าเมื่อก่อนพี่ตี๋จะมีความรู้สึกว่า เวลาเราจะฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสจะต้องมีใครสักคนหรือต้องมีคุณครู แต่พอเวลาพี่ตี๋มาที่ประเทศฝรั่งเศสอะบางทีหรือหลายครั้งที่ไม่มีโอกาสที่จะพูดกับคนฝรั่งเศส ในวันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนะคะ เพราะว่าเรามีตัวช่วยในการฝึกพูดภาษาฝรั่งเศสค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีไหมคะ ตัวช่วยของพี่ตี๋ก็คือแอปพลิเคชันนะคะแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ChatGPT ค่ะ เริ่มแรกเราก็เข้าไปดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันนี้เลย เรามาดาวน์โหลดกันนะคะ สมมติว่าพี่ตี๋จะเริ่มดาวน์โหลด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเราก็เข้าไปที่ App Store หรือเข้าไปดาวน์โหลดนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT เสร็จแล้วเราก็ดาวน์โหลดมานะคะ คือมันดีมากเลยนะคะแล้วเราก็เข้าไปลงทะเบียนนะคะ เวลาเราเข้าไปลงทะเบียนมันก็จะมีตัวเลือกให้นะคะ สมัครใช้งานหรือลงชื่อเข้าใช้ ก็อยู่ที่เราจะใช้อีเมลอะไร Google หรือ Yahoo แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่เราสะดวกในการลงทะเบียนลงชื่อเข้าใช้ในแอปนี้นะคะพี่ตี๋ก็เลือกที่จะใช้ Yahoo นะคะ เมื่อเราอันนี้พี่ตี๋ก็ทำการลงทะเบียนนะคะกับ ChatGPT เขาก็ให้เราลง ใส่วันเดือนปีเกิดเข้าไปนะคะ คือเราก็ทำตามขั้นตอนในการลงทะเบียนนะคะ เสร็จแล้วดำเนินการต่อ ก็ เราก็จะได้เข้าสู่ระบบของ ChatGPT นะคะ แล้วก็เปิดการใช้งาน ง่ายๆนะคะ มันก็จะมีปุ่มแบบเป็นเหมือนให้เรา พูดนะคะ ตอนแรกพี่ติก็งงนะคะอ่ะมันก็มีเมนูให้เราคลิกเริ่มแชทแล้วก็เราสามารถตั้งค่าได้ด้วย คือพี่ติชอบตรงที่ว่าในแอปเนี่ยมันมี หลายเสียงหลายบุคลิกให้เราเลือกนะคะ อย่างอันนี้นะคะ ชื่อ Ember นะคะ มั่นใจมองโลกในแง่ดีนะคะ
ฉันพร้อมจะเริ่มเต็มที่แล้ว
แล้วก็
ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยดูให้ก่อนก็บอกได้เลย
คือมันจะมีหลายบุคคลน่ะ แล้วก็หลายเสียงให้เราเลือกว่าเราชอบเสียงแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะ
ดีใจที่ได้พบกับคุณ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง
มีชีวิตชีวาและจริงใจ
หวังว่าจะได้ทำอะไรสนุกๆร่วมกันนะ
อ่ะ คนนี้ชื่อบริสนะคะ
สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน
ก็จะมีทั้งผู้ชายผู้หญิง
ฉันตื่นเต้นดีใจที่จะช่วยงานคุณแล้ว
คนนี้ชื่อมาเบิลมาเปิลนะคะร่าเริงและเปิดเผย
มาเริ่มกันเถอะ ว่าอย่างไรบ้าง
<laughs> ค่ะ
ฉันรู้สึกว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี
อันนี้ชื่อ จูนิเปอร์นะคะเปิดเผยและกระฉับกระเฉงค่ะ
จะให้ฉันช่วยตรงไหนบ้าง
ชอบใครก็เลือกไปได้เลยนะคะอันนี้ชื่ออาร์บอนะคะสบายๆพร้อมความสามารถรอบตัวค่ะ
สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี จะเริ่มจากตรงไหนกันดี
สวัสดี ดีใจที่ได้พบกัน
หรืออันนี้ก็คือวัลนะคะสดใสและช่างถาม
ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจฉันพร้อมช่วยเสมอ
แต่ละช่างถามก็น่าสนใจดีนะคะ ใครที่ไม่ค่อยชอบพูดก็เลือกคนนี้ก็ดีนะคะหรือชื่อโซลนะคะ
สวัสดีมีอะไรบ้าง มีอะไรในใจก็ถามฉันได้เลยนะ
รอบรู้และผ่อนคลาย
นี่เป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ คือแต่ละบุคคลอย่างคนนี้ก็
หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะ
ชื่อ
มาดูกันว่าจะเริ่มจากตรงไหน
ซุซุสนะคะสงบและหนักแน่นนะคะ
ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
สวัสดี ฉันอยากบอกว่าฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับคุณ
คนนี้ชื่อโกฟนะคะใจเย็นและตรงไปตรงมาค่ะ
และอยากจะเริ่มต้นแล้ว คุณมีแผนอย่างไรบ้าง
จริงใจนะคะคนนี้
โฮโฮโฮ
ค่ะ แล้วก็
สุขสันต์วันหยุด
ซองตานะคะร่าเริงและสดใส
ฉัน รายชื่อคุณเลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
และเธอก็คือคนที่ฉันอยากคุยด้วย
แต่ละ บุคลิกแต่ละเสียง เราชอบแบบไหนเราก็เลือกนะคะ
สวัสดี
เสร็จแล้วเมื่อเราเลือกนะคะ
ฉันอยาก
เราก็จะเริ่มทำการสนทนา ค่ะ คราวนี้เนี่ย ที่ คือที่พี่ตีชอบก็คือว่าเราสามารถพูดได้ตามที่เราต้องการเลยอะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นระบบ AI อ่ะเขาจะมีความสามารถในการชวนเราคุยนะคะ ลองมาดูตัวอย่างกันอีกนิดนึงดีไหมคะ เดี๋ยวพี่ตีจะลองยกตัวอย่างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะที่มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ค่ะรู้สึกเกรงใจอะเนาะที่แบบต้อง รบกวนบ่อยๆอะค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะยินดีช่วยเสมอค่ะมีอะไรถามได้เลยนะคะ
โอเคJe peux parler français?
Bien sûr, tu peux continuer à pratiquer le français avec moi. Tu veux essayer une autre phrase?
Oui, d'abord, je voudrais parler comme débutant, s'il te plaît.
Bien sûr, commençons par des phrases simples. Par exemple, je m'appelle Ti ou j'apprends le français. Tu peux répéter après moi?
Comment je m'appelle Ti.
Parfait, tu te débrouilles très bien. Continuons avec j'apprends le français. Tu veux essayer?
J'apprends le français.
Très bien, c'est exact. Tu fais beaucoup de progrès. Tu veux essayer une autre phrase?
Oui, comment on dit ฉันมีความสุข en français?
En français, tu peux dire quand je suis en France, je suis heureux ou en France, je me sens heureux. Ça te convient?
Je suis heureux, comme ça.
Oui, c'est presque ça. On dit heureux si tu es un homme et heureuse si tu es une femme. Tu as bien prononcé.
Ah, je suis heureux.
Très bien. Tu prononces parfaitement. Tu progresses très vite.
<laughs> Et comment on dit ฉันอยากจะไปตลาด
En français, on dit je veux aller au marché. Tu peux essayer?
Je veux aller au marché.
Parfait. Très bien prononcé encore une fois. Tu progresses vraiment bien, Ti.
Et pour moi, la prononciation R, R, c'est très difficile. Comment je veux dire R, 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 c'est très difficile.
C'est normal. La prononciation du R français peut être difficile. Pour t'entraîner, essaie de faire un son guttural comme si tu faisais R avec la gorge. Cela viendra avec la pratique.
Ah, <coughs> comme ça?
C'est ça. Continue comme ça, tu vas y arriver. Merci Ti.
Ok, merci et à bientôt. <laughs> ค่ะ อันนี้ก็คือเราสามารถที่จะพูดคุยกับ ChatGPT ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้เราได้ฝึก คือเราจะพูดทั้งไทยทั้งภาษาฝรั่งเศสกับแอปนี้ได้เลยนะคะ ยังไงลองนำไปฝึกพูดกันดูนะคะ แล้วก็ท่านใดที่มีคำถามหรือมีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า Merci et à bientôt. พี่ตีลืมบอกไปนะคะว่า พอเราพูดกับแอปพลิเคชันนี้เสร็จแล้วนะคะ มันจะมีเขาเรียกว่าบทสนทนาค่ะ ระหว่าง คือมีบทสนทนาตอนที่เราพูดคุยกับแอปพลิเคชันนี้ มันจะมีให้เราเห็นเลยนะคะว่าเราพูดคุยอะไรกันไปบ้าง จะมี list แบบนี้นะคะ ทุกประโยคทุกคำพูดที่เราพูดคุยกันในแอปเนี่ยก็จะมี list ให้เราเห็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นอีกทางเลือกที่พี่ติชอบมาก ๆ เลยนะคะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ bye.